The Moment วันนี้นำเสนอเรื่องทีมไทยแลนด์เตรียมบินสหรัฐ เจรจาลดผลกระทบมาตรการภาษี 17 เมษายนนี้ นายจิรายุ ห่วงทรัพย์ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยในวันที่ 17 เมษายน 2568 นายพิชัย ชุณหวชิระ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีคลัง จะนำคณะผู้เจรจาเดินทางล่วงหน้าไปยังนครซีแอตเทิล สหรัฐ เพื่อพบปะกับนักธุรกิจในกลุ่มต่างๆ ทั้งภาคเกษตรกรรม ภาคอุตสาหกรรม และการลงทุนด้านอื่นๆ จากนั้นในวันที่ 20 เมษายน 2568 นายพิชัย นฤหพันธ์ รัฐมนตรีพาณิชย์ จะตามไปสมทบกับคณะผู้เจรจาเป็นทีมไทยแลนด์ แล้วเดินทางไปกรุงวอชิงตันดีซี เพื่อเตรียมเข้าพบกับผู้แทนของรัฐบาลสหรัฐ ในวันที่ 21 เมษายน 2568 ก่อนหน้านี้คณะกรรมการติดตามมาตรการภาษีสหรัฐได้มีการประชุมสรุปประเด็นทั้งในส่วนกระทรวงต่างๆที่เกี่ยวข้องและภาคเอกชน อาทิสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สภาหอการค้าไทย และผู้บริหารระดับสูงของผู้ส่งออกและนำเข้าด้านการเกษตรและอุตสาหกรรม และในวันที่ 15 เมษายน คณะกรรมการจะสรุปข้อมูลทั้งหมดเพื่อวิเคราะห์ผลได้ผลเสียและความเป็นไปได้ เพื่อเตรียมเป็นข้อมูลในการเจรจากับรัฐบาลสหรัฐต่อไป โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า รัฐบาลไทยมีความพร้อมในการเจรจาต่อรอง โดยข้อมูลทั้งหมดได้รวบรวมมาตั้งแต่เดือนมกราคม 2568 ถึงปัจจุบัน ผ่านการประชุมหารือทั้งในส่วนของรัฐบาลและทุกส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งภาคเอกชนที่มีการส่งออกไปยังสหรัฐ ภายใต้ยุทธศาสตร์การเจรจาที่เน้นสร้างความสมดุลทางการค้า และเสริมสร้างความเป็นหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน โดยเชื่อว่าจะเป็นการปูทางสู่การเจรจาเชิงลึก ระหว่างไทยและสหรัฐระดับต่างๆในโอกาสต่อไป ในการประชุมหารือและได้ข้อสรุปในทุกประเด็นดังกล่าวแล้วนั้น ได้รายงานให้นายกรัฐมนตรีรับทราบทุกระยะ ซึ่งนายกรัฐมนตรีได้กำชับให้คณะผู้เจรจาดำเนินการให้เต็มที่ เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย ทั้งการค้าระหว่างประเทศ และภาคธุรกิจเอกชน ที่เป็นส่วนสำคัญในการนำผลิตภัณฑ์ Make in Thailand ไปสู่ตลาดสหรัฐ และตลาดโลก นายจิรายุกล่าว ทั้งนี้คณะผู้เจรจามั่นใจว่าประเทศไทยจะมีทางออกที่ดีที่สุดในการค้าระหว่างประเทศครั้งนี้อย่างแน่นอน